atm เออรักเออเร่อหนัง Romantic Comedy เรื่องล่าสุดจากค่ายหนัง GTH เล่าเรื่องราวของพนักงานธนาคารคู่หนึ่งที่รักกัน แต่บริษัทดันมีกฎห้ามพนักงานเป็นแฟนกันซะอย่างนั้น เขาและเธอจึงตัดสินใจแข่งขันกัน โดยการออกตามหาเงินที่มีชาวบ้านกดเกินไปจากตู้ atm ใครที่แพ้จะต้องลาออก ครับ นั่นคือเรื่องราวของหนัง ซึ่งคุณจะยังไม่ได้ชมในรายการนี้ และสิ่งที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ คือเบื้องหลังการถ่ายทำของหนังเรื่องที่กล่าวมา ที่เราส่งกอล์ฟต้ายัดสามตลกตกอับเจ้าประจำของ Play Channel ไปเก็บเบื้องหลังเรื่องราวการถ่ายทำมาเล่าให้เราฟัง เพราะฉะนั้นถ้าท่านหวังจะได้ชมอะไรที่มีสาระ ขอยืนยันตรงนี้เลยว่า ไม่มี เพราะนี่คือ The Artist Series ที่ error มากที่สุดกับ The Artist Series เอิร์กอาร์คเออเร่อ ไดอารี่ของกอล์ฟต้ายัดเล่มที่หนึ่ง ATM Office Edition บทนำ สวัสดีครับ นี่คือไดอารี่เล่มแรกจากทั้งหมด สี่ เล่มของกอล์ฟต้ายัด ไดอารี่เล่มแรกของโลกที่เป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งในเล่มนี้กอล์ฟต้ายัดจะพาทุกท่านไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำฉากออฟฟิศของหนัง atm ซึ่งในฉากออฟฟิศนี้กอล์ฟต้ายัดก็ได้เจอกับนักแสดงที่มาเข้าฉากมากมาย ซึ่งพวกเราก็ได้ติดตามดูแลพวกเขาทำงานอย่างใกล้ชิดสนิทสนม ย้ำอีกครั้งเพื่อจะลืมครับ ถ้าท่านอยากดูเบื้องหลังการถ่ายทำที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานกองถ่าย ขอบอกตรงนี้อีกทีว่า ต่อจากนี้จะมีแต่เรื่องไร้สาระ แต่น่ารักมากๆครับ ขอได้รับความขอบคุณจากกอล์ฟต้ายัด วันที่หนึ่งไหว้ผู้กำกับ วันแรกของการมากองถ่ายกอล์ฟต้ายัดจึงขอมาไหว้ผู้กำกับเมธราธรที่เคยนำกอล์ฟต้ายัดมาทำรายการกอล์ฟต้ายัดอัดมุกฮาที่ฉายอยู่ในช่อง Play Channel ของเรานี่แหละครับ ซึ่งนี่เป็นการไหว้ขอบคุณ รวมไปถึงขออนุญาตมาตามติดการทำงานในกองถ่ายครั้งนี้ด้วย
ครับตอนนี้เราสามคนครับก๊อฟต้ายัดก็ได้มาอยู่กับผู้กำกับของหนังเรื่องนี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ พี่เมธธราธรครับผม เป็นไงครับการกำกับหนังเรื่องนี้ครับ
ก็สนุกครับเพราะหนังหนังหนังตลกเราเวลาทำงานแล้วก็ตลกไปด้วยนะฮะสนุกฮะสนุกดีครับ
ใช่ครับผมก็เห็นบรรยากาศแล้วเรา แล้วเรา อันนี้บ้าแล้วอันนี้ไม่ได้สนุกอันนี้บ้าครับหนังเรื่องนี้น่าสนใจตรงไหนครับ
เอาละฮะ ก็หนังเรื่องนี้ก็มีความน่า
แต่พี่ไม่ต้องตอบครับเดี๋ยวพวกผมก๊อฟต้ายัดจะมาค้นหาคำตอบความน่าสนใจเองครับ ครับเนื่องในวันนี้ครับเป็นวันที่พี่เมธมาทำงานกำกับหนังสนุกสนานพวกผมก๊อฟต้ายัดเลยถือโอกาสนี้ครับจะมาขอไหว้ขอบคุณพี่เมธครับก่อนอื่นก็จะขอเท้าความนะครับว่า
ครับ
พี่เมธเป็นใครนะครับ พี่เมธนี่เป็นผู้มีพระคุณของเราสามคนครับเพราะว่าพี่เมธเป็นคนริเริ่ม ชวนพวกเรานะครับมาทำรายการก๊อฟต้ายัดอัดมุกฮานะครับที่พี่เมธเป็นผู้กำกับนะครับ ดังนั้นพี่เมธก็เลยเปรียบเสมือนเป็นพ่อของเรานะครับ
เอ้ยเดี๋ยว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 
ฮะ ทำไม
เขาไปได้กับแม่
ไม่ได้ไปได้กับแม่ตอนนั้นพ่อนี่คือเป็นเหมือนแบบคนที่เราเคารพอะไรเงี้ย
เคารพนับถือ
อ่าก็เลยจะขอไหว้พี่เมธครับ ก็ขอขอบคุณพี่เมธครับที่พี่เมธได้เริ่ม
ครับ
ทำรายการแล้วก็ชวนพวกเรามาทำ
ครับครับ
พอพี่เมธทำไม่ดังก็ทิ้งพวกเราไปมากำกับหนังแต่แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ครับขอขอบคุณมากครับ
ครับครับ
แล้วก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จครับ
โอเคครับครับครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ ผมขอโทษอารมณ์มันพาไป ก็ขอจบพิธีแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามดูบรรยากาศในกองต่อไปนะครับ
ครับ
ว่าจะสนุกสนานขนาดไหนครับ
ครับครับ
ต่อ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ทำหล่นพี่ทำหล่นพี่พี่หล่น
เขาไม่ได้ทำหล่นก็เคลี้ยงดังปึก
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้ผู้มีบุญคุณกับเราอีกท่านหนึ่งนะครับ
อ๋อครับครับ
ครับก็เป็นพี่สุยด้านนี้นะครับ
และวันแรกของกอล์ฟต้ายัดก็ผ่านไปด้วยดี หลังจากนี้กอล์ฟต้ายัดก็ขอสัญญาว่าจะตามติดเรื่องราวของกองถ่ายครั้งนี้มานำเสนอให้มากที่สุด วันที่สองเพื่อนสนิท วันที่สองของกอล์ฟต้ายัดที่ทั้งสามคนรู้สึกห่างเหินกับทีมงานและนักแสดงในกองถ่ายเป็นอย่างมากกอล์ฟและต้าจึงออกไอเดียให้ยัดไปทำตัวเป็นเพื่อนสนิทของนักแสดงนำอย่างเต๋อและเผือก เพราะทั้งสามคนเชื่อว่าถ้าสนิทกับดาราแล้วทุกคนก็จะเป็นกันเองกับกอล์ฟต้ายัดมากขึ้น
พอดีแต่งหน้าครับรอเข้าฉากไม่กล้าจะให้ช่างแต่งหน้าครับกลัวเดี๋ยวก็แต่งแล้วไม่ถูกหน้า เออเต๋อถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปทวนบทกันหน่อยนะ เข้าฉากผมเข้าฉาก สวัสดีครับเป็นไง สวัสดีปะ <laughs> ผมนั่งตรงไหนอะ
ถามพี่จิมมี่นั่งไหน
พี่จิมมี่ผมนั่งไหนครับพี่ เปลี่ยนเปลี่ยนเกงแล้วได้นั่งเลยพี่
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนตรงนี้
ขาสั้นได้ปะผมเมื่อยขายาวผมร้อนอะ
เปลี่ยนเลย
ฮะ
ไม่ถอดออกก็รอดแล้วถอดสิ
ถอดกางเกงนี้ผมนั่งได้เลยเหรอ
เกงยีนมันไม่เข้า
กางเกงยีนไม่เข้าจ้ะพี่
เขาเป็นเกงสแล็ก
อ๋อเหรอ จะได้นั่งนี้ได้เออ นี่นั่งอย่างนี้ได้เลยจ้ะพี่ได้เลยจ้ะอยู่อย่างนี้ เออนั่งได้จ้ะครับพี่ ผมเอากางเกงออกแล้วพี่ ครับ
เอาเอาบ็อกเซอร์ออกไป
โอ้ยออกออกนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วพี่ ออกนี่ก็เพียวๆแล้วครับ เฮ้ยกินอะไรกันวะ อร่อยอ่ะ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอน้ำด้วยนะ ขอน้ำแล้วปกติไม่ค่อยกินกุ้งไหมเหรอเราอ่ะ
น้ำครับน้ำ
ครับครับขอบคุณครับ
ที่มะเขือไม่ชอบกิน
ใช่ใช่เห็นกี่ทีแล้ว เขือก็ ใช่ชอบชอบเออเราชอบกินผักกินผักมีอีกเปล่า ไม่กินกุ้งเหรอเราอ่ะ
เชื่อติดปาก
เออเป็นกันเองดีกว่าดี กับข้าวโอเคนะ เพิ่มข้าวเปล่า เพิ่มข้าวเหรอ สาม
ใช้เวลาให้คุ้มค่า
อะไร
ค่ะโทษนะคะเดี๋ยวขอที่นั่งให้นักแสดงนั่งได้ไหมคะพี่
อ๋อครับครับ ได้ได้
จี๊ดเลย
ไปเดี๋ยวไปก่อนเจอข้างบน เอาไปก่อนกินเยอะกินเยอะเดี๋ยว
หนึ่งสอง นั่นแหละนั่นแหละ โมเมนต์
ไอ้เพื่อนว่างไม่มีอะไรทำถ่ายรูปกันดีกว่า แล้วลงไฮไฟ เอาได้ไหม ถ่ายถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวขอถ่ายเต๋อหน่อย
ไปแล้วลุก
พร้อมนะ หนึ่งสองสามสามสาม
เรียกไงวะ
อ่ะ
รุ่นนี้ถ่ายรูป
อ่ะอ่ะ อ่ะกดล็อกไงวะ
มือไหน
เฮ้ยสวัสดีเลย เออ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 
สอง
ถ่ายเปล่า
เออเออเดี๋ยวเนาะมันไม่ค่อยสะดวกอ่ะ
แต่แต่ก็โอเคตอนเนี้ย เอาหรือหรือจะเอาตอนบ่ายๆมีกาแฟนี่
ผลของภารกิจในวันนี้นอกจากจะไม่ทำให้ความห่างเหินของกอล์ฟต้ายัดกับทีมงานลดลงแล้วยังเพิ่มความรังเกียจให้กับทีมนักแสดงอีกด้วย แต่ไม่เป็นไรสู้มันต่อไปกอล์ฟต้ายัด
ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กับนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
นี่อยู่กับพี่เผือกครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ครับอาจจะรบกวนขอสัมภาษณ์พี่เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ได้ครับได้ได้
อ่า หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไรนะครับพี่
อ๋อก็ชื่อเออ
atm ใช่ไหมครับ atm นะพี่
ใช่ใช่
ครับ
น่าจะใช่
เออแล้วเรื่องนี้พี่รับบทเป็นใครครับ
อ๋อก็เรื่องนี้รับ
เป็นพนักงานในออฟฟิศใช่ไหมพี่
อ๋อ
ด้านในอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ในเรื่องนี้พี่เล่นเป็นอะไรกับพี่เต๋อครับ
อ๋อจริงก็
เป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหมพี่แบบที่ทำงานด้วยกันอะไรเข้าขากันอะไรเงี้ยใช่ใช่พี่น่าจะ
ใช่
บุคลิกในเรื่องล่ะครับเป็นยังไงครับ
อ๋อบุคลิก
ก็เป็นคนสนกด
พอละถามกู
อ๋อ
เอาอีกไหม
ไม่เอาพี่เอาเลยปวดหัวอยู่เอาเอาพี่เอา
อ่า
อ่าในเรื่องนี้พี่เล่นกับพี่เต๋ออีกแล้ว
ครับ
ได้ข่าวว่าสนิทกันเนี่ยครับเคยไปบ้านพี่เต๋อปะครับ
อ๋อยังยังไม่เคย
แล้วพี่เต๋อเคยไปบ้านพี่ปะครับ
เคย
เคยยืมตังค์กันไหมครับสนิทกันแบบจนขั้นแบบว่าแย่งขนมกันกินหรือเปล่าครับเคยต่อยกันไหมครับเคยทะเลาะกันไหมครับ
ก็
สนิท
ให้ถามอะไรที่เกี่ยวกับหนังหน่อยดิ
ก็ รบกวนพี่เต๋อฝากหนัง
เผือก
<laughs> โอ้ยสับสนแล้วครับรบกวนพี่เผือกฝากหนังกับท่านผู้ชมเลยครับ
ก็ ก็ฝากดูด้วยแล้วกันแล้วก็ ฝากฝากเอาไอ้สามตัวนี้เอาไปจากกองสักทีได้ไหม
อ้าว
ไม่มีสมาธิเลย
พี่ฝากหนังเรื่องนี้ไปแล้ว
อ่า
อ่ะงั้นเชิญพี่ฝากหนังอีกสองเรื่องข้างหน้าเลยครับ
ก็ฝากดูหนังผม เรื่อยๆไปตลอดถ้ามีอีกก็ดูไปเรื่อย
แต่ไม่น่าจะมีใช่ไหม
ๆไม่น่ามีพวกมึงในกองแล้วล่ะ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เออยังดีว่ากูด้วย ขอบคุณครับ